อุปกรณ์มีดังนี้นะคะ ปรอทวัดไข้ สเต็ท นาฬิกา ไฟฉาย ไม้กดลิ้น ไม้รีเฟล็กซ์ค่ะ ชามรูปไตนะคะ แอลกอฮอล์ล้างมือค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะเริ่มล้างมือกันก่อนเลยนะคะ ล้างมือให้ถูกวิธีค่ะ ขั้นตอนแรกแนะนำตัวแก่ผู้ป่วยให้ทราบ จากนั้นถามชื่อผู้ป่วย จากนั้นสร้างสัมพันธภาพ โดยถามว่าเดินทางมาอย่างไร ทานข้าวกับอะไร สภาพอากาศวันนี้เป็นไงบ้าง เป็นขั้นตอนเพื่อสร้างสัมพันธภาพแก่ผู้ป่วย วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อค้นหาความผิดปกติ ประกอบข้อวินิจฉัยและการให้พยาบาลที่ถูกต้อง 2 นะคะ เพื่อค้นหาความผิดปกติค้นหาโรค เพื่อป้องกันและ เกินการเกิดสภาวะแทรกซ้อนค่ะ ลดความรุนแรงของโรคนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ลักษณะทั่วไปดูรูปร่างหน้าตาการแต่งกาย ท่าทางการเดินบุคลิกภาพ ผิวพรรณค่ะ ลักษณะผิวหนังและรอยต่างๆบนผิวหนัง จากนั้นใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์เช็ดปรอทค่ะ แล้วก็นำปรอทนะคะไปใส่ไว้ที่ใต้รักแร้ของคนไข้ค่ะ สลัดปรอทให้ต่ำกว่า 35 องศานะคะ ขออนุญาตคนไข้ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะวัดอัตราการหายใจ แล้วก็จับชีพจรค่ะ นับภายในประมาณ 1 นาทีนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นการวัดความดันนะคะ โดยเราใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์ค่ะ เช็ด steth ก่อนฟังนะคะ ก่อนฟังนะคะ เราก็จะเอาปรอทออกก่อนค่ะ แล้วก็นำมาเช็ดสำลีชุบแอลกอฮอล์อีกครั้งค่ะ จากนั้นนะคะทำการวัดความดันค่ะ เสียงตุ๊บแรกนะคะจะเป็นค่าซิสโตลิกค่ะ ส่วนเสียงตุ๊บสุดท้ายนะคะจะเป็นค่าไดแอสโตลิกค่ะ ค่าความดันของคนไข้นะคะ ค่าบนนะคะอยู่ประมาณ 120 ค่ะ ส่วนค่าล่างนะคะอยู่ประมาณ 70 ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะตรวจสอบศีรษะผม ดูลักษณะศีรษะ ดูลักษณะผม สีฟางแห้งกรอบ คลำศีรษะหาจุดกดเจ็บ หาตุ่มนูน เป็นต้น ต่อไปค่ะคือการตรวจตานะคะ ดูลักษณะทั่วไป หนังตา ขนตา ลูกตา จากนั้น ก็ดูการมองเห็นค่ะ โดยตรวจสอบค่ะ ให้อ่านหนังสือในระดับที่คนทั่วไปอ่านได้ชัด ถ้ามีปัญหามากก็ตรวจ VA ค่ะ ต่อไปค่ะจะเป็นการตรวจเยื่อบุตา ผู้ตรวจใช้นิ้วเหนี่ยวเปลือกตาด้านล่างลงต่ำ เพื่อตรวจสอบเยื่อบุของตาค่ะ ดูลักษณะการอักเสบค่ะ มีความผิดปกติหรือไม่ จากนั้นนะคะก็ตรวจดูตาขาวค่ะ โดยใช้นิ้วดึงเปลือกตาด้านบนขึ้น แล้วให้ผู้ป่วยมองต่ำเพื่อตรวจลักษณะของตาขาว จากนั้นนะคะเราก็จะตรวจสอบรูม่านตาค่ะ โดยผู้ตรวจนะคะใช้ไฟฉายส่องที่รูม่านตา ทีละข้างแล้วเลื่อนไฟฉายออก สังเกตรูม่านตาค่ะ ขณะถูกแสง จากนั้นนะคะจะตรวจสอบการกรอกลูกตาไปทางทิศทางต่างๆค่ะ เพื่อดูทิศทางของกล้ามเนื้อและประสาทสมอง ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการตรวจหูค่ะ ขั้นแรกนะคะเราก็จะตรวจดูโครงสร้างหูก่อนค่ะคลำหาความผิดปกตินะคะ เช่น ตุ่มก้อนต่างๆ เป็นต้นค่ะ จากนั้นก็ผู้ตรวจนะคะจะให้ฟังเสียงกระซิบทีละข้างแล้วถามว่าได้ยินว่าอะไรค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการตรวจ Weber Test ค่ะ กรณีเราไม่มีส้อมเสียงนะคะ เราก็จะใช้นิ้วมือค่ะในการถูกันแล้วถามผู้ป่วยว่าได้ยินเสียงข้างไหนค่ะ ค่ะ สุดท้ายนะคะเราก็จะใช้ไฟฉายส่องในช่องหูค่ะ เพื่อดู discharge หรือลักษณะการอักเสบต่างๆค่ะ ในบริเวณหูนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะเป็นการตรวจจมูกค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะดูโครงสร้างลักษณะทั่วไป จากนั้นดูช่องจมูกให้ผู้ตรวจแหงนหน้าขึ้นใช้ไฟฉายส่องรูจมูกทีละข้างค่ะ ดูลักษณะของ discharge และความผิดปกติอื่นๆนะคะ จากนั้นนะคะคลำและเคาะไซนัสให้ครบทุกตำแหน่งค่ะ ต่อไปค่ะจะเป็นการตรวจปากลำคอนะคะ ดูริมฝีปากค่ะลักษณะสีปาก จากนั้นดูเยื่อบุช่องปากค่ะ โดยให้ผู้ป่วยอ้าปาก ใช้ไฟฉายส่องค่ะ ดูเยื่อบุในช่องปาก ดูสีของเยื่อบุค่ะ จากนั้นดูฟันและเหงือกนะคะ ดูลักษณะฟันผุฟันโยกค่ะ เหงือกสีชมพูหรือซีดหรือไม่ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการดูลักษณะลิ้นค่ะ รอยลิ้นต่างๆนะคะ แล้วก็ดูลิ้นไก่ค่ะ ว่าอยู่ตรงกลางหรือเอียงไปหรือเปล่าค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการตรวจคอหอยและทอนซิลนะคะ โดยผู้ตรวจนะคะจะใช้ไม้กดลิ้นค่ะ กดลงบนลิ้นประมาณ 2-3 ส่วนนับจากปลายลิ้นเข้าค่ะ จะเห็น posterior pharyngeal wall ในลักษณะเป็นตุ่มของ lymphoid follicle สีของเยื่อบุ discharge หรือแผลอื่นๆค่ะ ทอนซิลนะคะจากการตรวจ posterior pharyngeal นะคะ wall ให้สังเกตไปถึงทอนซิลทั้งสองข้างเพื่อดูลักษณะบวมแดงโตค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการตรวจคอด้านนอกค่ะ การดูและการคลำค่ะ ดูคางทูมและต่อมน้ำเหลืองนะคะ ดูโครงสร้างทั่วไปค่ะ คลำบริเวณหน้าหูหลังหู ใต้คาง ใต้หูลงมาจนถึงกระดูกไหปลาร้าเลยนะคะ แล้วก็ร่องเหนือกระดูกไหปลาร้าค่ะ ของทั้งสองข้าง แล้วลงมาตรงกลางด้านหน้าให้ทั่วค่ะ ตรวจสอบต่อมน้ำเหลืองแล้วก็คางทูมต่างๆค่ะ จากนั้นนะคะสังเกตการกลืนค่ะ โดยให้ผู้ป่วยกลืนน้ำลายนะคะ ผู้สังเกต เช่น กลืนสะดวกดีหรือติดขัดหรือเปล่าคะ ต่อไปค่ะจะเป็นการตรวจไทรอยด์นะคะ ดูว่ามีก้อนหรือมีความผิดปกติหรือเปล่า ให้ผู้ป่วยแหงนหน้าขึ้น กลืนน้ำลายจะเห็นต่อมไทรอยด์วิ่งขึ้นลงตามการกลืน คลำบริเวณต่อมทั้งสองลูบนะคะ คลำทีละลูบค่ะ โดยใช้มืออีกข้างหนึ่งนะคะ fix lobe ที่ยังไม่ได้คลำเอาไว้ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการตรวจบริเวณทรวงอกค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะขออนุญาตผู้ป่วยค่ะ ถอดเสื้อของผู้ป่วยออกนะคะ จากนั้นดูลักษณะทั่วไปค่ะ สีผิวจุดรอยต่างๆ บนตำแหน่งของเต้านมและหัวนม ดูการเคลื่อนไหวของทรวงอกทั้งสองข้างค่ะ ว่าเท่ากันหรือไม่ จากนั้นนะคะคลำตามส่วนต่างๆของปอดค่ะ เพื่อหาจุดกดที่ผู้ป่วยเจ็บนะคะ จากนั้นนะคะก็จะทำการคลำบริเวณช่วงปอดด้านบนค่ะ ลงมายันด้านล่างนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นการเคาะในช่องซี่โครงในบริเวณต่างๆนะคะ จะเริ่มเคาะจากด้านบนก่อนค่ะ ทั้งซ้ายขวาเลยนะคะ แล้วก็ตรงด้านล่างค่ะ เคาะได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังค่ะ ลักษณะเสียงจะเป็น resonate นะคะ คือไม่เกิดการโป่งและก็ไม่เกิดการทึบเกินค่ะ ต่อไปค่ะเราก็จะฟังเสียงปอดนะคะ โดยใช้ stethoscope นะคะ ในการฟังเสียงปอดค่ะ ระดับเสียงนะคะ สังเกตความดันของการหายใจ ดังปกติ ดังมาก และเกิดการดังเกิดขึ้นที่ปอดด้านซ้ายหรือด้านขวา ส่วนบนหรือส่วนล่างเสียงของปอดทั้งสองข้าง ควรจะดังใกล้เคียงกันค่ะ จากนั้นนะคะดูจังหวะสังเกตอัตราการหายใจสม่ำเสมอหรือไม่สม่ำเสมอนะคะ ถ้าหยุดหายใจเป็นครั้งคราวต้องบันทึก ดูอัตราการหายใจสังเกตภายใน 1 นาทีค่ะ แล้วก็ฟังเสียงปกตินะคะ สังเกตการหายใจ สังเกตเสียงที่ปกติ เสียงเวซี่ เสียงคลืดคลาด และการหายใจเข้าออกค่ะ เสียงปกติก็คือเสียง wheezy rales crepitation ถ้ามีเสียงผิดปกติ ถ้าเกิดเสียงปกตินะคะ ให้บันทึกว่าเป็นเสียงชนิดใดที่เกิดขึ้นบริเวณตรงปอดบริเวณไหนค่ะ ต่อไปค่ะคือการตรวจเต้านมนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะจัดท่าให้ผู้ป่วยนะคะ มี 3 ท่า ท่าห้อยแขน ยกแขนขึ้น แล้วก็ท่าเท้าเอวทั้งสองข้างค่ะ ตอนนี้นะคะเราจัดท่าห้อยแขนค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องสังเกตดูลักษณะทั่วไปค่ะ เช่นรอยบุ๋ม โป่งนูน ลักษณะเต้านมนะคะ เท่ากันทั้งสองข้างอยู่ในระดับเดียวกันค่ะ ต่อไปค่ะก็คือการคลำเต้านมนะคะ จะมีอยู่ 3 ท่าค่ะ ท่าแรกนะคะคลำบริเวณขึ้นไปตรงถึงไหปลาร้านะคะคลำขึ้นไปเรื่อยๆเลยค่ะคลำทั้งสองข้างนะคะ ท่าที่2นะคะจะเป็นท่าคลำบริเวณเต้านมนะคะคลำเป็นรูปก้นหอยค่ะคลำทั้งสองข้างเลยนะคะ ค่ะท่าที่3นะคะจะเป็นคลำในแนวรูปลิ่มค่ะ เราจะคลำเข้าหรือออกก็ได้นะคะ ค่ะเมื่อตรวจครบถ้วนนะคะ ถ้าพบความผิดปกติจะเกิดก้อนค่ะ ควรสังเกตขนาด รูปร่างความแข็งนะคะ เคลื่อนที่และกดเจ็บหรือไม่เจ็บค่ะ เมื่อตรวจเต้านมเสร็จก็ต้องคลำต่อมน้ำเหลืองด้วยนะคะ ต่อมน้ำเหลืองจะมี2ที่ค่ะ คือบริเวณใต้รักแร้ค่ะ แล้วก็บริเวณตรงคอค่ะ ช่วงเชื่อมต่อกับไหปลาร้านะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะทำการตรวจหัวใจค่ะ โดยขั้นแรกนะคะ เราจะดูเส้นเลือดบริเวณที่คอนะคะ ว่ามีความผิดปกติหรือไม่ค่ะ จากนั้นคลำหา PMI ค่ะ มักจะอยู่ตรงซี่โครงช่องที่ 5 นะคะ ติดกับเส้นกึ่งกลางกระดูกไหปลาร้าทางด้านซ้ายค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะฟังเสียงหัวใจค่ะ ตำแหน่ง mitral valve นะคะ โดยการใช้ stethoscope นะคะ ฟังหัวใจและสังเกตสิ่งต่างๆ ดังนี้ค่ะ ระดับเสียงนะคะ ฟังเสียงว่าเต้นแรงมากหรือค่อยมากค่ะ จากนั้นจังหวะค่ะ สังเกตจังหวะการเต้นหัวใจว่าสม่ำเสมอหรือเปล่าค่ะ หรือว่าถี่ผิดปกติค่ะ จากนั้นนะคะดูอัตราการเต้นต่อนาทีค่ะ โดยสังเกตเสียงที่ 1 และเสียงที่ 2 นะคะ ภายใน 1 นาทีค่ะ จากนั้นฟังเสียงปกตินะคะ สังเกตเสียงปกติเช่นเสียงมูมูค่ะ หรือว่าเสียงฟู่คล้ายของเหลวกระแทกค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะตรวจตำแหน่งเว้า โดยใช้ stethoscope ในการฟัง
การตรวจบริเวณตำแหน่งเว้าต่างๆนะคะ จุดที่ 1 ค่ะ ซี่โครงที่ 2 ด้านชิดกับขวานะคะ sternum เป็น aortic valve จุดที่ 2 ซี่โครงที่ 2 นะคะ ด้านชิดกับ sternum เป็น pulmonic valve จุดที่ 3 นะคะ ซี่โครงคู่ที่ 4 กับ 5 นะคะ ชิดกับ sternum บริเวณ tricuspid valve จุดที่ 4 นะคะ ช่องที่โครง 5 ด้านซ้ายค่ะ เลื่อนออกด้านนอกนะคะ เรียกว่า mitral valve ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีการฟังเสียงหัวใจบริเวณที่ไม่ใช่ตำแหน่งของลิ้นหัวใจค่ะ เช่นบริเวณซี่โครงที่ 3 ด้านชิดกับ sternum ค่ะ เพื่อตรวจหาความผิดปกติของหัวใจตั้งแต่กำเนิดค่ะ ต่อไปค่ะก็คือการตรวจหน้าท้องนะคะ ดูหน้าท้องค่ะ สังเกตลักษณะทั่วไปรอยแผลเป็นลักษณะโป่งหนูพอง หรือว่าเส้นเลือดบนผิวหนังอื่นๆค่ะ จากนั้นฟังเสียง bowel sound ค่ะ โดยใช้ stethoscope นะคะ ฟังที่หน้าท้องบริเวณ lower quadrant ค่ะ ต่อไปค่ะเราก็จะทำการคลำทั้ง 4 quadrant นะคะ ดูความผิดปกติค่ะ ต่อไปนะคะก็จะคลำโดยเฉพาะบริเวณ right upper quadrant นะคะ เพื่อคลำตับค่ะ โดยการช้อนนิ้วมือข้างขวาของผู้ตรวจนะคะ เข้าชายโครงขวาของผู้ป่วยค่ะ ตรวจสอบคลำลึกนะคะ ประมาณ 3-5 เซนค่ะ ต่อไปนะคะก็จะทำการคลำม้ามค่ะ โดยใช้มือนะคะ ยกชายโครงเล็กน้อย ใช้มือซ้ายยกค่ะ แล้วก็คลำนะคะ จากนั้นนะคะตรวจเคาะบริเวณใต้ epigastrium นะคะ เพราะว่ามีเสียงโป่งมีลมหรือเปล่าค่ะ น้อยกว่าหรือมากกว่า ถ้ามีเสียงทึบนะคะ ก็พบว่ามีก้อนอยู่บริเวณนั้นค่ะ ตรวจสอบม้ามโตตับโตได้ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการเคาะบริเวณไตค่ะ ที่ตำแหน่ง CVA นะคะ จะเป็น direct หรือ indirect ก็ได้ค่ะ มีทั้งสองข้างนะคะ ใช้วิธีกำมือและเคาะไว้บริเวณค่ะ ปกติจะ CVA จะไม่เจ็บนะคะ จะเป็นการตรวจดูอวัยวะสืบพันธุ์ด้านนอกค่ะ ดูลักษณะทั่วไป สังเกตหลังทำ flushing เสร็จเรียบร้อย หรือหัตถการอื่นๆนะคะ ดูลักษณะของ discharge ค่ะ ดูลักษณะบวมแดงหรือไม่ค่ะ ต่อไปค่ะ การตรวจความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแขนขานะคะ ดูลักษณะทั่วไป สังเกตรูปร่างขนาดการเคลื่อนไหวทั่วไป จากนั้นนะคะ การคลำค่ะ ตรวจบริเวณบวมของ pitting edema นะคะ โดยการกดบริเวณผิวหนังค่ะ เช่นหลังมือ หลังเท้า แขน หน้าแข้งค่ะ จากนั้นนะคะทดสอบค่ะ ดูแรงต้านของผู้ป่วยนะคะ ไม่ให้ผู้ป่วยดึงนิ้วออกได้ค่ะ จากนั้นตรวจสอบนะคะ โดยการแรงต้านบริเวณข้อมือค่ะ ต่อไปค่ะคือการตรวจ reflex นะคะ ตรวจ Deep Tendon Reflex ค่ะ โดยบริเวณเคาะบริเวณ Superior Triceps Bicep Key Angle ค่ะ สุดท้ายนะคะจะเป็นการตรวจ plantar response ค่ะ ก็คือการใช้ reflex นะคะ hammer ค่ะ ขูดฝ่าเท้าเป็นรูปตัว J ค่ะ ให้นิ้วเท้านะคะงุ้มลงมาค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำความสะอาดด้วยสำลีชุบแอลกอฮอล์ค่ะ ที่ไม้ reflex ค่ะ ค่ะ ต่อไปคือการตรวจประสาทจากไขสันหลังนะคะ ทดสอบ SLR ค่ะ โดยการเราจะยกขาทีละข้างนะคะ ตามแนวตรงจะได้สูงถึงตั้งฉากกับพื้นค่ะ ถ้ามีความผิดปกติของ spinal nerve root นะคะ จะยกไม่ได้ไม่ถึงค่ะ 90 องศา ทดสอบทั้งสองข้างเลยนะคะ